5 ข้อเช่นเคยในวันนี้ครับสำหรับอังกฤษก่อนนอน รับรองว่าวันนี้จะได้ 5 คะแนนเต็มครับ ผมบิ๊กบุญและนี่คือซีรีส์หนึ่งของคำนี้ดีพอดแคสต์ที่ชื่อว่า English before bed หรือว่าอังกฤษก่อนนอนนั่นเองนะครับ วันนี้ความยากประมาณ 2 หมีเท่านั้นเองนะครับ หลายคนเริ่มบ่นว่าเท่าที่ผ่านมานี่มันยากเหลือเกิน แต่วันนี้เอาใจทุกคนอยากจะให้ทุกคนนอนหลับฝันดี แล้วก็มีความรู้สึกดีกับความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของตัวเองนะฮะ เพราะฉะนั้น 2 หมีเท่านั้น 5 ข้อวันนี้มีเทคนิคที่จะทำให้ทุกคนได้ 5 คะแนนเต็ม เพราะฉะนั้นติดตามกันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังเป็นการกำจัดความสับสนทั้งหมดที่อาจจะเคยมีระหว่างการใช้ ing กับ ed ง่ายๆ รับรองว่าทุกคนทำได้นะครับ เริ่มต้นข้อที่ 1 กันครับ This project is very จุดจุดจุด I think you'll be perfect for it. I think you'll be perfect for it ก็คือนายเนี่ยเป็นคนที่เหมาะสมกับสิ่งนี้มากๆนะครับ This project is very อะไรระหว่าง interesting กับ interested ได้คำตอบยังครับ 1 2 3 This project is very interesting. อันที่สองครับ But I'm still a little จุดจุดจุด Can you explain again? But I'm still a little จุดจุดจุด Can you explain again? ตอบได้ยังครับ 1 2 3 Confused เติม ed นะครับ อันแรกแปลว่าโปรเจกต์นี้น่าสนใจมาก น่าสนใจนะครับ เธอเหมาะกับโปรเจกต์นี้มากเลย ไปทำเถอะนะครับ B ก็ตอบว่า แต่เรายังสับสนอยู่เลย คือยังงงอยู่เลยว่าโปรเจกต์มันเกี่ยวกับอะไรนะ เพราะฉะนั้นช่วยอธิบายอีกทีหนึ่งได้ไหม นั่นคือความหมายนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะฮะ การใช้ ed กับ ing ซึ่งในที่นี้เป็น adjective ทั้งคู่ adjective แปลว่า verb to be บวกกับ adjective ใช่ไหมing กับ ed ต่างกันยังไง ผมมีวิธีจำง่ายๆครับ ed เป็นชื่อคน Ed is interested. Ing คือ thing. Thing is interesting. ถ้าแปลง่ายๆคือ ed รู้สึกสนใจ และ thing คือสิ่งของน่าสนใจ ถามว่า ed น่าสนใจได้ไหม ก็ได้ แต่ในที่นี้เราจะท่องอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ed คือคน คนที่มีความรู้สึกครับ เพราะฉะนั้นรู้สึกสนใจ thing เป็นสิ่งของไม่มีความรู้สึกมันถึงน่าสนใจ เพราะฉะนั้นง่ายๆ หาให้เจอก่อนประธานของประโยค คือคนหรือของมีความรู้สึกไหม ถ้ามีความรู้สึกนึกถึง ed ครับ นึกถึง ed เข้าไว้ แล้วก็ใช้ ed ถ้าสมมุติเกิดเป็นสิ่งของไม่มีความรู้สึก นึกถึง thing เข้าไว้ครับ แล้วก็ใช้ ing อ่ะ หลักการนี้ไปทำข้อต่อไปกันครับ ข้อ 2 Let's do something fun. I'm so จุดจุดจุด bored หรือ boring.
อันที่สองนะครับ B ก็ตอบกลับว่า Ooh, that movie looks จุดจุดจุดน่าตื่นเต้นหรือตื่นเต้น Let's go watch it. ไปดูหนังกันเถอะนะครับ ตอนนี้กำลังหากิจกรรมแก้เบื่อกันอยู่นะครับ A บอกว่าตอนนี้รู้สึกเบื่อมาก เพราะฉะนั้น I am ถ้าเกิดเป็นคนต้องรู้สึกเบื่อ ถ้าเกิดเราจะสื่อสารความรู้สึกเบื่อนะครับ bored เติม ed นะครับ That movie looks จุดจุดจุดประธานคือ movie มันน่าสนใจ เพราะฉะนั้นตอบ exciting. Let's do something fun. I'm so bored. รู้สึกเบื่อเหลือเกิน B ตอบว่า Ooh, that movie looks so exciting. หนังเรื่องนั้นดูน่าตื่นเต้นดี Let's go watch it. ตอบได้แล้วใช่ไหมครับ รับรองว่าถ้าเกิดจำ ed กับจำ thing เอาไว้นะครับ ทุกคนจะทำข้อสอบได้วันนี้เต็มแน่นอน มาดูข้อ 3 ครับ You're not gonna go on the trip with us? That is จุดจุดจุด B ตอบว่า You know I'm จุดจุดจุด but something came up. I really can't go. Rain check? A ตอบ A ถามว่า นายจะไม่ไปทริปนี้กับเราเหรออ๋อ That's น่าผิดหวังเหลือเกินนะครับ That เพราะฉะนั้นต้องเป็นน่า เพราะว่า that ไม่สามารถจะแสดงความรู้สึกได้ นี่เป็นสิ่งที่น่าผิดหวังนะครับ นี่เป็นสิ่งที่น่าผิดหวัง แต่ถ้าสมมุติเกิดเราเปลี่ยนเป็น I'm so ก็จะกลายเป็น disappointed เพราะว่าฉันรู้สึกผิดหวังเหลือเกิน ทริคก็คือหาให้เจอว่า verb to be นั้นมันทำงานกับอะไร ในที่นี้ก็คือ that นะครับ That's disappointing อ๋อมันน่าผิดหวังเหลือเกินนะครับ B ก็ตอบว่า You know I'm interesting or interested, but something came up. I really can't go. Something came up ก็คือบังเอิญมีธุระด่วนขึ้นมา บังเอิญมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เขาถึงจะต้องไปจัดการนะครับ นั่นคือความหมายของ something came up. You know I'm interested. เธอก็รู้ว่าฉันน่ะสนใจ สนใจก็คือสนใจอยากจะไปทริปนี้นั่นแหละ แต่ว่าไปไม่ได้เพราะว่ามีเรื่องด่วนขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น oh, that's disappointing แล้วก็ you know I'm interested นะครับ นั่นคือคำตอบนะครับ ไปที่ข้อ 4 This trip is gonna be so จุดจุดจุด I can't wait. I can't wait ก็คือแทบจะทนไม่ได้แล้ว อยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆ นั่นคือความหมายของ I can't wait นะครับ This trip is gonna be so amazed or amazing. B ตอบว่า Yeah, I'm thrilled or thrilling.
ง่ายๆเลยนะฮะ เราพูดถึงทริปใช่ไหม เพราะฉะนั้นทริปมันต้อง amazing ครับ This trip is gonna be amazing นะครับ ก็คือมันจะต้องมหัศจรรย์ amazing แน่ๆเลย ทริปนี้นะฮะ B บอกว่า yeah ใช่เลย ฉันเนี่ยรู้สึกยังไงฮะ thrilled กับ thrilling โดยศัพท์แล้ว thrill แปลว่าตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นมากๆประมาณนั้น ถ้าเกิดเป็น I am ก็ต้องนึกถึง ed ไว้ใช่ไหมครับ thrilled I'm thrilled แปลว่าฉันน่ะตื่นเต้นสุดๆไปเลยนะครับ ง่ายเนาะข้อ 5 สุดท้ายแล้วครับ วัดดูซิว่าคุณเข้าใจ ing กับ ed นี้จริงๆแล้วหรือยังนะครับ I love this water park. This has to be one of the most จุดจุดจุด experience of my life. ชอบสวนน้ำนี้สุดๆเลย นี่ต้องเป็นประสบการณ์ที่มันสุดยอดอย่างไรในชีวิตของฉัน B ก็เลยตอบว่า You have to check out the spa. I've never been so จุดจุดจุด in my entire life นะครับสวนน้ำนี้นอกจากจะมีสวนสนุกแล้วยังมีส่วนของสปาด้วยนะครับ B ก็ไปสปามาแล้วบอกว่า เฮ้ย ต้องไปลองสปาด้วย มัน relax มากๆนะครับมาดูซิว่ามันต้องยังไงกันแน่ This has to be นี่คือประธานของประโยคครับ เพราะฉะนั้น the most entertaining, this has to be one of the most entertaining experience of my life นะครับ ก็คือนี่ต้องเป็นประสบการณ์ที่สนุกสนานที่สุด น่าสนุกสนานที่สุดนะครับ แล้ว B ก็ตอบว่า I've never been so I เป็นประธานของประโยคนี้เป็นคน เพราะฉะนั้นรู้สึกผ่อนคลาย I have never been so relaxed in my entire life. วันนี้ไม่น่าจะยากครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้คะแนนเต็มกันนะครับสำหรับอังกฤษก่อนนอนที่เน้นแล้วก็ขจัดความสับสนของการใช้ ed และ ing ครับ